ใช่ไหมสวัสดี เขาก็รักแค่ทุกคนนะ อ้าวทำไม อารมณ์ดีก็ว่าอารมณ์เสียก็บ่น อะไรนะ คึกมากเหรอ เอาเมื่อเช้าฉันเหนื่อยไง ฉันเหนื่อยจริงเมื่อเช้าฉันเหนื่อยเหนื่อยกูจะรอดวันนี้เปล่าวะ มันเหนื่อยจากเมื่อวานจากหลายๆวันมันเครียดไง
ร้องเพลงค่ะใครเครียด
มันร้องตรงนี้มันก็บ้าแล้ว ร้องคนเดียวเนี่ยนี่เดี๋ยวเข้าอะไรเยี่ยมทำเนียบไปคุยเขาดิ เดี๋ยวเขาว่าอีกหาว่าเราไม่มีงานทำ
เมื่อรัก รักเธอ พร่ำเพ้อถึงเธอผู้เดียว ใฝ่ฝัน ทุกวัน มั่นรักเดียวคือเธอเท่านั้น จิตใจ ให้เธอ เพื่อรักเสมอนิรันดร์ ฝากรักไว้ แทนความสัมพันธ์ว่าสักวันคงสมดังใจ เมื่อคิดถึงเธอ เฝ้าเพ้อถึงเธอผู้เดียวใฝ่ฝัน ทุกวัน มอบรักเดียวให้เธอเสมอ ฝากใจถึงเธอ เพื่อรักเสมอนิรันดร์ ฝากรักไว้ เป็นสื่อสัมพันธ์ว่ารักเธอไม่มีวันเลือน เมื่อรัก รักเธอ พร่ำเพ้อถึงเธอผู้เดียวใฝ่ฝัน ทุกวัน มั่นรักเดียวคือเธอเท่านั้น จิตใจ ให้เธอ เพื่อเธอเสมอนิรันดร์ ฝากรักไว้ เป็นสื่อสัมพันธ์ว่ารักเธอไม่มีวันเลือน เมื่อรัก รักเธอ พร่ำเพ้อถึงเธอผู้เดียวใฝ่ฝัน ทุกวัน มั่นรักเดียวคือเธอเท่านั้น จิตใจ ให้เธอ เพื่อเธอเสมอนิรันดร์
We missed you, Uncle.